สวัสดีครับ <coughs> สวัสดี ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ สวัสดีกับทางช่องศรัทธาปาฎิหาริย์ครับ ย้ำครับช่องศรัทธาปาฎิหาริย์ไม่มีกลุ่มไลน์นะครับผม ไม่มีไลน์แอดไม่มีการแนบลิงก์ไม่มีการวางลิงก์ใดๆทั้งสิ้นเนาะ และที่สำคัญ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ทางช่องเราไม่สนับสนุนนะครับ ให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น <coughs> มา สำหรับคลิปนี้ครับ เป็นการวิเคราะห์ในส่วนของ เลขมงคล ของฮานอย ฮานอยนะ ประจำวันที่ 17 ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังวันที่ 17 เรามาดูวันที่ 16 วันนี้ก่อน วันที่ 16 เนี่ยลงช้าทุกคน 866 56 724ดู 725 726 โอ้โห 98 0 2 6 3 2 โอ้โห 2 มากองอยู่นี่ทุกคนเลย ไม่มีสักตัวมีที่26 25 27ออก24กับ26ดียังมา32ไม่ได้เอาให้ เป็นไร นะครับโอ้เสียดายผมเสียดาย724มากทุกคนดู อ๋อ <coughs> แล้วมาดูฮะ ในโพสต์ชุมชนผมโพสต์ให้สมาชิกตั้งแต่ระดับต้นนะครับ เด่น2เหมือนเดิมครับ25 27 26 29มีมา26ทีเนี้ย ไม่มี32กันเนี่ยมา26สำหรับสมาชิกตั้งแต่ระดับต้นครับ26เด่น2นะ026ไม่มี724ไม่มีมีแต่725โอ้โห เมื่อวานเหมือนกัน สำหรับเลขทูปไม่มี9676ไม่มีเลขทูป เลขทูปไม่มาเลยทำไมเสียดายจัง มาดูในนี้ครับ เด่น7 โอ้ยไม่มา มาหลักร้อยไม่นับ5 โมงนะครับ86656ว้าว คน ตรงเลยอ่ะ56เนี่ย56ตรงๆเลยครับ6มา2รอบแล้ว เด่น2ตัวมา56เลย6 โมงครับ724 98โอ้24ไม่มี เลข9นี่ไหมพี่น้องเห็นไหมครับ รอบสุดท้ายนะ02632 26ไม่มีเลข3เนาะอันนี้มา3คู่เลย เลข4ไม่ใช่เลข4 4ทำไม7มาหลักร้อย3วันติดเลยนะครับ7มาหลักร้อย3วันติด2มาหลักร้อย3วันติดผมจะไล่ให้ฟังนะครับรอบ6 โมงเนี่ยวันแรก722วันต่อมา720และวันเนี้ย724แต่ก็เอาพูดถึงเอาอะไรมากไม่ได้724ยึดหลักอะไรไม่ได้เลย <coughs> เนี่ยแล้วก็7มาซะขนาดนี้8 7 2และก็4 7 8 7 21 28 24 43 45 48ครับ ผมว่ามา ทุกคนชอบเลขคู่ไหน ผมคิดว่าเลข9ครับ ผมคิดว่าเลข9จะมาหรือไม่ พรุ่งนี้นะครับที่จะมาเสียบนะแต่พรุ่งนี้ก็คือเด่นหลักๆเลยขอให้โชคดีนะครับทุกคนทุกท่านเดี๋ยวพบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ